สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องคืนเงินลงทุนให้กับผู้ถือหุ้นในต่างประเทศ เนื่องจากเลิกบริษัทค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทได้จดทะเบียนเลิกบริษัทกับกรมพัฒน์ไปแล้วเมื่อวันที่ 11 สิงหา ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการชำระบัญชี
ครับ
บริษัทคำนวณคร่าวๆ ว่าจะมีเงินส่วนแบ่งที่ต้องคืนให้กับผู้ถือหุ้นตามสัดส่วนการถือหุ้นณวันที่เลิกบริษัท โดยที่บริษัท A ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทในอัตราส่วนร้อยละ 99.99 จะได้รับเงินคืนทุนต่ำกว่ามูลค่าเงินที่บริษัท A ลงทุนในบริษัท ทำให้บริษัท A มีผลขาดทุนจากการลงทุนในบริษัทค่ะ
บริษัทเอเป็นบริษัทในประเทศหรือต่างประเทศครับ
อ๋อ ลืมบอกไป เป็นบริษัทในต่างประเทศค่ะ
ครับ
ในช่วงที่บริษัท A เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท บริษัทจดทะเบียนลดทุนโดยการลดจำนวนหุ้นและลดมูลค่าหุ้นหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ลดทุน บริษัทจะเอาเงินทุนส่วนที่ลดทั้งจำนวนไปลดผลขาดทุนสะสมตามบัญชีของบริษัทก่อน โดยไม่มีการคืนทุนให้กับผู้ถือหุ้น บริษัทเข้าใจว่าเงินส่วนแบ่งจากการเลิกบริษัทที่บริษัทคืนให้กับบริษัท A ผู้ถือหุ้นในต่างประเทศ มีจำนวนน้อยกว่าเงินลงทุนที่บริษัท A ลงทุนในบริษัท บริษัท A ขาดทุน ดังนั้นจะถือว่าบริษัท A ไม่มีเงินได้จากการที่บริษัทเลิกกันตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บ ฉ บริษัทจึงไม่มีหน้าที่ต้องหักภาษีไว้ บริษัทเข้าใจถูกต้องหรือไม่คะ
กรณีที่เลิกบริษัทและมีเงินคงเหลือที่จะแบ่งจ่ายให้แก่บริษัทเอผู้ถือหุ้นในต่างประเทศตามสัดส่วนนั้น ถ้าหากเงินส่วนแบ่งจากการเลิกบริษัทที่บริษัทเอได้รับน้อยกว่าเงินลงทุนที่บริษัทเอได้ลงทุนไว้ เงินจากการเลิกบริษัทดังกล่าวไม่ถือเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 ฉ แห่งประมวลรัษฎากร ดังนั้นเมื่อบริษัทจ่ายเงินส่วนแบ่งจากการเลิกบริษัทดังกล่าวให้แก่บริษัทเอที่เป็นบริษัทในต่างประเทศ บริษัทไม่มีหน้าที่ต้องหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ บริษัทเข้าใจถูกต้องแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ